สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทางช่อง YouTube จตุรงค์การเกษตรครับ คลิปนี้ครับเป็นคลิปเดิมนะครับที่ทำการปลูกตั้งแต่ปีตั้งแต่เดือนพฤศจิกาปี หกห้า นะครับ นำมาย้อนให้ดูความหลังกันก่อนนะครับ ก่อนที่จะไปสู่คลิปปัจจุบันที่ว่าผลจากภายหลังการปลูกว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ ซึ่งก็เป็นคลิปแปลงเดิมนะครับ แปลง สิบแปด ไร่ที่ที่ผมนำเสนออย่างต่อเนื่องนะครับ คลิปนี้ก็จะพาไปดูความคืบหน้าที่เขา โตขึ้นมาแล้วนะครับ ห้าหกเดือนแล้วนะครับ ว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ ก็ นะครับใช้รถไถ เอ็ม ยู
อันน่ะ
เอ็ม
บ่น้ำแข็งไว้พ่อ
เก้าห้าสี่ศูนย์ นะครับพี่ใหญ่ปลูกนะครับ เดี๋ยวก็จะตัดภาพภาพปัจจุบันให้ไปดูนะครับ
พ่อจัดการไม่พ่อ
เป็นแปลงอ้อยนะครับ
จัดการไม่พ่อ
ขอบคุณครับ
สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทางช่อง YouTube จตุรงค์การเกษตรครับ ยังอยู่กับช่อง YouTube จตุรงค์การเกษตรนะครับ ที่เดิมนะครับรถคันเดิมนะครับก็รอ Mercedes-Benz A-Class อยู่นะครับ ซี แอล เอ สองร้อย หรือว่า จี แอล เอ สองร้อย นะครับ <laughs> ชอบครับชอบ Mercedes นะครับ Mercedes-Benz นี่ชอบครับ ถ้าขับมาถ่ายทำ YouTube นี่ผมว่ามันเท่ดีนะฮะ นะครับหลงไหลมากครับเป็นตัวเริ่มต้นของ Mercedes-Benz นะฮะตอนนี้ขับปิกอัพไปก่อนนะฮะ ก็ยังอยู่ ที่เดิมนะครับในไร่นะครับ เป็นแปลงนี้เป็นแปลงอ้อยที่ผมติดตามความเคลื่อนไหวอย่างต่อเนื่องนะครับตั้งแต่กระบวนการปลูก เริ่มตั้งแต่พฤศจิกายนหกห้านะครับแล้วก็อีก สองสาม ครั้งผมก็รายงานให้ดูภาพอย่างต่อเนื่องนะครับ เมื่อสักเดือนพฤษภาก่อนที่ผมจะลงไปกรุงเทพนะครับผมผมพามาดูตรงนี้นะครับ ที่มันจะมี ใบเหลืองนะครับ ปรากฏว่ามันโดนน้ำฝนแล้วนะครับมันก็ ก็ ดีขึ้นนะครับ ครับเมื่อเช้านี้ก็ มีกระบวนงาน ไถเบิกนะครับยังไม่ได้ฝังปุ๋ยนะครับเพราะว่าหญ้าหญ้าแรงนะครับหญ้าเยอะแล้วครับตอนนี้เนี่ยครับเห็นไหมครับร่อง ก็ใช้เจ้าคูโบต้า บี ยี่สิบเอ็ด นะครับสองหนึ่งสี่ศูนย์นะครับของเราเอง ซึ่งปกติดวงผมจะไม่ค่อยสมพงษ์กับเขาสักเท่าไหร่นัก มาวันนี้เป็นโอกาสดีนะครับ เพราะว่าฝนตกแล้วก็เอาเข้ามาไถเบิกได้นะครับ ปกติน้องชายก็จะไม่ค่อยใช้หรอกตัวนี้นะครับ ก็เป็นโอกาสดีดวงสมพงษ์กันพอดีแต่ใช้ไปสักพักปรากฏว่ายางรั่วครับ ยางรั่ว ก็ เลยต้องไปซ่อมพอซ่อมทีนี้ก็ฝนตกมาอีกก็เข้าไม่ได้แล้วนะครับ ก็เลยต้องหยุดชั่วคราวก็เหลือแต่คณะฝังปุ๋ยนะครับในไร่มันสำปะหลัง ก็ ชื่นใจครับ นะครับ พอมันเป็นอ้อยใหม่อ้อยตุลาเนี่ยนะครับ มันก็จะต้นใหญ่นะครับถูกน้ำฝนถูกปุ๋ยเข้าไปก็จะเขียว นะครับปีนี้ก็น่าจะเป็นปีที่ดีนะครับ อย่างที่กล่าวอ้อยมันทรงตัวอยู่แล้วนะครับราคามันมันไม่เหมือนมันสำปะหลังผันความผันผวนมันจะเยอะนะครับ นะครับ ในปีนี้ก็ คงจะ เกิดภาพที่ดีนะครับคงจะประทับใจ คุณพ่อแปลงนี้ทั้งหมดมีอยู่น่าจะสิบแปดไร่นะครับ แต่เป็นอ้อยจริงๆอยู่สิบสี่ไร่แล้วก็ที่เหลือเป็นมันสำปะหลังสี่ไร่นะครับขายนะครับขายสิบแปดล้านนะครับแปลงนี้ <laughs> ติดต่อมาครับอยากได้ <laughs> สิบแปดล้านนะครับ ก็ ไม่ขายแล้วครับนี่พูด ก็ เล่าสู่กันฟังให้ท่านผู้ชมได้รับทราบนะครับมันเป็นแปลงสำหรับ ทำมาหากินนะครับก็เลี้ยงหล่อเลี้ยงผมมาตั้งแต่เด็กๆนะครับ ก็มันก็ขายไม่ได้เราก็ทำกินอยู่นะครับแต่ว่าเราก็คือรู้คุณแผ่นดินนะนะครับต้องบอกว่าอย่างนั้นแต่ว่าตรงนี้อาจจะขี้เลหน่อยนะครับมันมันหญ้ามันเอาไม่ทันแล้วครับนี่นะครับ มีบ้าง สวยงามบ้าง ขี้เลบ้างก็ก็ว่ากันไปมันก็เหมือนนั่นแหละ นะครับ ก็ตรงไหนนั่นก็ปรับแก้กันไปนะครับ ปุ๋ยยังไม่ฝังนะครับแต่ว่าเป็นดำเนินการ เขาเรียกเอารถไถทั้งตัว เอ็ม ยู ห้าห้าหนึ่ง เข้าไปวิ่งในร่องอยู่อยู่ประจำนะครับ วิ่งวิ่ง เพื่อ กวาดหญ้าออกนะครับเนี่ยนะครับ แล้วก็อ้อยมันโตขึ้นมาหน่อยรถใหญ่เราเข้าไม่ได้แล้วนะครับ ก็ใช้ บี ยี่สิบเอ็ด เข้ามาวิ่งแทนนะครับก็อย่างที่บอกแหละ บี ยี่สิบเอ็ด ผมมาดวงไม่สมพงษ์กับเขา นะครับ ก็วันนี้เป็นโอกาสอันดีมานึกยังไงมาก็ไม่รู้น้องก็เอาออกมาวิ่งพอดีนะครับ ทุกกระบวนงานนี้ผมสังเกตนะครับอ้อยมันเป็นจริงอย่างที่เขาว่านะครับหมายความว่า ใช้ มีเครื่องจักรทุกขั้นตอนนะครับตั้งแต่เกิด นะครับบำรุงจนถึงตัดส่งเข้าโรงงานนะครับ เพียงแต่ว่าที่มันยังไม่ประสบความสำเร็จอย่างของคูโบต้านะคือรถตัดนั่นแหละนะครับ ที่ผมเคยกล่าวไว้ในหลายคลิปแล้วนะครับ ปลูกก็เราก็ใช้ตัว เอ็ม ยู เอ่อ เอ็ม เก้าห้าสี่ศูนย์ ตัวใหญ่ปลูกนะครับเพราะว่าต้องแบกเครื่องปลูก ตัวบำรุงขนาดกลางก็ใช้ เอ็ม ยู ห้าหนึ่ง แล้วก็มีตัวบำรุงอ้อยสูงขึ้นก็เป็น บี ยี่สิบเอ็ด รถไถตัวเล็กของคูโบต้านะครับ เนี่ยนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะให้ดูมุมสูงนะครับ สวยงามนะครับ แดดคือฝนฝนตกแล้วนะครับเนี่ยฝนตกอ่าหลังจากฝนตกนะครับเป็นภาพหลังจากฝนตก นะครับ ก็จะบรรยากาศชนบทก็อย่างนี้แหละครับ กว่าจะผ่านเมษามาได้นะครับ ก็ เดี๋ยวคงจะไถเบิกออกก่อนนะครับเนี่ยนะครับรอยไถเบิกเมื่อเช้าเนี่ยนะครับ มาได้แค่นี้นะครับมาแค่หนึ่งในสี่นะครับ เพราะว่า ผาน ยางรั่วนะครับมันเป็นล้อเล็กๆมันต้องไปหายางยางในมันมาใส่นะครับ ปุ๋ยก็ยังไม่ฝังได้ได้แค่นี้ก็ก็ดีแล้วครับดีแล้วครับทุนเราไม่เยอะนะครับเราเป็นชาวไร่ ขนาดเล็กนะครับ ก็ให้ดูความคืบหน้าเป็นระยะนะครับแปลงนี้นะครับ เดี๋ยวคุณพ่อก็รอปุ๋ยอยู่นะครับปุ๋ยเราต้องไป เงินเงินเชื่อเงินเชื่อสินเชื่อนะฮะจากโรงงานนะครับรอปุ๋ยอยู่นะครับ ขอบคุณโรงงานน้ำตาลเกษตรผลนะครับกลุ่มวาปีนะครับ จะลงโฆษณาในช่อง YouTube จาตุรงค์การเกษตรก็ได้นะครับ นะครับ เนี่ยนะครับ พ่อปุ๋ยใส่ตอนไหนก่อนพ่อ ว่า ฮะ อ๋อเนี่ยมีปุ๋ยไปก่อน พ่อบอกว่ายังไม่ได้ ยังยังไม่ ต้องไถเบิกก่อน นะครับ เนี่ยนะครับ ยาวขึ้นไปนู่นนะครับ นี่ก็เป็นคณะ ใส่ปุ๋ยนะครับ นี่ก็อยู่ตรงนี้ สิบสี่ไรเนาะ มะอ้อยนะ มันจะ มัน สี่ไร รวมเป็นสิบแปดไรสิบแปดล้านขายป่ะพ่อ
ขาย
อ๋อสิบแปดล้านขายนะครับที่แบงค์เนี่ย
ขายขายแต่ขายได้ขายเลย สิบแปดล้าน
สิบแปดล้านนะผมขายนะ ผมจะไปซื้อเมอร์เซเดสผมแล้ว ข้างเมอร์เซเดสมากเลย
ได้ฮอดสิบแปดล้านย่อมให้
ขอบคุณนะครับที่กดไลค์กดติดตามกดแชร์นะครับครับครับผมจะนำเสนออย่างต่อเนื่องนะครับแปลงนี้นะครับ จนจนตัดจนตัดส่งเข้าโรงงานแล้วครับ
นอนกินอย่างเดียวแล้วฮอดสิบแปดล้าน
สิบแปดล้านนี่ขายแน่นอนนะ